คุณผู้ชมคะส่วนเรื่องนี้ต้องขออนุญาตยกให้เป็นกรณีศึกษานะคะการที่เราจะโอนเงินไปให้ใครต้องตรวจสอบชื่อบัญชีเลขบัญชีให้ดีค่ะเพราะว่าเป็นกรณีของแม่ค้าสาวสมุทรสาครนะคะโอนเงินไปเกือบ 300,000 บาทแต่ว่าเธอเนี่ยโอนไปผิดบัญชีโอนไปเข้าบัญชีของหญิงสาวรายหนึ่งที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะพอเธอพยายามติดต่อไปที่ธนาคารนะคะรวมทั้งโทรไปที่ call center ปรากฏว่าเรื่องเนี่ยก็ถูกโยนไปโยนมาซึ่งเจ้าตัวก็ร้อนใจก็ไปตามตัวของเจ้าของบัญชีคนนั้นที่โอนผิดไปนะคะซึ่งสิ่งที่พบก็น่าตกใจทีเดียวเพราะว่าเงินเนี่ยถูกใช้ไปเกือบครึ่งหนึ่งแล้วล่ะค่ะ นางสาววันชวดพงศ์อายุ 40 ปีเจ้าของร้านขายส่งหมูหมักในจังหวัดสมุทรสาครเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเช้าวันที่ 28 เมษายนที่ผ่านมาเธอใช้แอปพลิเคชันธนาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งโอนเงินค่าเนื้อหมูให้กับคู่ค้าที่เพิ่งค้าขายด้วยกันเป็นครั้งแรกจำนวนที่โอนไปค่ะอยู่ที่ 290,000 บาทหลังจากโอนก็ทราบว่ากดเลขบัญชีผิดไป1ตำแหน่งก็ทำให้เงินเนี่ยไปเข้าบัญชีของนางสาวเสาวนีเธอคนนี้เป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ผู้หญิงรายนี้ก็พยายามที่จะติดต่อธนาคารเจ้าของบัญชีทันทีนะคะแต่ว่าเจ้าหน้าที่กับ call center ก็โยนเรื่องไปมาเธอจึงไปแจ้งความที่สภ.เมืองสมุทรสาครเป็นหลักฐานให้กับทางธนาคารอายัดบัญชีไว้ก่อนแต่ธนาคารก็ยังติดเงื่อนไขและขั้นตอนต่างๆ
อืม
เธอจึงตัดสินใจค่ะสืบหาข้อมูลไปสืบหาเจ้าของบัญชีเองจนสามารถติดต่อลูกสาวของเจ้าของบัญชีได้แล้วเธอก็บอกว่าตอนนี้ได้เงินคืนมาเพียงแค่ 160,000 บาทเท่านั้นค่ะ
วันที่วันโอนผิดแล้ววันที่วันโทรแจ้งมันไม่ได้ห่างกันมากก็คือมันแค่ไม่กี่นาทีถ้าเขาดำเนินการให้ทันทีหมายถึงว่าแยกประเด็นว่า กฎกติกากับ กรณีเร่งด่วน วันว่าเงินคงไม่ได้ถ่ายโอนไปหมดขนาดนี้นะตอนนี้คือสวนีเขายอมรับว่าเงินไม่มีแล้ว
โอ้โหโอนผิดไปยังบัญชีของคุณสวนีแล้วก็ติดต่อไปยังธนาคารโดยเร่งด่วนนะครับเพราะว่าปลายทางที่จะโอนไปเนี่ยยังไม่ได้รับเงินก็เลยไปตรวจสอบดูเอ้าโอนผิดบัญชีจริงๆ
ค่ะ ใช
แม่แล้วก็โอนผิดบัญชีพยายามติดต่อธนาคารแล้วนะครับพยายามธนาคารมีขั้นตอน1
่
2 3 4ก็เลยไปหาบัญชีด้วยตัวเองเลยว่าบัญชีของใครคุณสวนีเนี่ย
คือคุณวันใช่คือคุณวันเขาก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าหลังจากที่ทราบเนี่ยเพียงแค่2
จนกระทั่งติดต่อลูกสาวเขาได้นะฮะ
นาทีว่าตัวเองโอนผิดบัญชีก็ให้สามีไปติดต่อกับธนาคารสาขาที่เป็นเจ้าของบัญชีนะคะ
ครับ อืม
รวมทั้งตัวเธอเองระหว่างนั้นเนี่ยเธอก็โทรไปที่ call center
อืม
ปรากฏว่าก็มีการโยนเรื่องไปมาซึ่งธนาคารบอกว่าจะต้องส่งเรื่องเนี่ยเข้าไปให้ธนาคารสำนักงานใหญ่ตรวจสอบก่อน
แต่เขาก็รอบคอบแล้วนะเพราะว่าหลังจากที่รู้ว่าโอนผิดเนี่ยไม่กี่นาทีถูกไหม
ใช่ ค่ะ ค่ะถูกต้อง
แล้วก็ให้สามีไปที่แบงก์ ส่วนตัวเองติดต่อ call center
ค่ะ
คือทั้งสองด้านเลยอ่ะ
ครับ
ทั้งโทรไปแล้วก็ทั้งไปด้วยตัวเองคือสามีไปอ่ะ
ค่ะ
แต่กลายเป็นว่า ข้อสงสัยคือทำไมขั้นตอนในการดำเนินการของธนาคารถึงใช้เวลา จนเธอบอกว่าไม่ได้แล้วเธอก็
ไปสืบเอง
ไปแจ้งความแล้วก็ไปตามเอาเองถูกไหม
ค่ะคือไปตามเองจากหน้า Facebook ด้วยนะคะทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ค่ะไปบ้านของนางสาวสวนีที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็ไปเจอเพียงแค่สามีของเธอเท่านั้นนะคะซึ่งสามีบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าภรรยาเนี่ยหายไปไหน
อ้าว
โดยภรรยาบอกว่าเงินที่ได้มาทั้งหมด เป็นเงินจากพี่สาวค่ะที่ไปขายที่ดินที่เป็นมรดกแล้วก็ตอนนี้เนี่ยข้อมูลจากทางสามีบอกว่าภรรยาของเขาเนี่ยนางสาวนีก็นำเงินไปซื้อรถจักรยานยนต์แล้วก็ไปซื้อทองรูปพรรณ เงินที่ได้มาทั้งหมดก็คือใช้ไปเกือบหมดแล้วนะคะ ฝั่งของสามีก็ยอมรับบอกว่าตกใจมากหลังจากที่เจ้าของบัญชีที่โอนผิดโทรมาบอกแล้วก็มาเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังซึ่งขนาดนี้ความคืบหน้าก็คือเจ้าที่ตำรวจสภ.เมืองบุรีรัมย์ค่ะมาเชิญตัวภรรยาไปที่โรงพักเพื่อสอบปากคำแล้วก็แจ้งว่าให้รอหมายศาลจากจังหวัดสมุทรสาคร เนี่ยถึงต้องนำเรื่องนี้มาเป็นกรณีศึกษานะคะจะโอนเงินให้ใครตรวจสอบชื่อแล้วก็เลขบัญชีให้ดีก่อน
แต่จริงๆนะเราก็เลขบัญชีใส่ลงไปเรียบร้อยเนี่ยเราจะถามย้ำเลยว่าชื่อบัญชีนี้ใช่ไหม
ถูกไหม
ชื่อนามสกุลเช็คให้ดี
แล้วเราถึงจะกดโอนอันนี้โอนไวไปนิดเดียวนะฮะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็รวมไปถึงคนที่ได้รับเนี่ย
นะครับ
บางทีเงินเข้ามาโดยที่ไม่รู้อยู่ที่ไหนใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งใช้นะ
ไม่ใช่ของเรา
โอ้เดี๋ยวจะกลายว่ามีความผิดไปด้วยนะ
ค่ะ
อันนี้มีความผิดนะครับเงินที่มาโดยที่ไม่รู้ที่มาที่ไปว่าเงินใครเผลอๆนะครับอาจจะเป็นเงินที่
อ๋อ
อาจจะเขาบอกว่าแก๊งผู้กระทำความผิดโอนเข้ามาและเดี๋ยวจะพ่วงเป็นบัญชีที่รับเงินที่เข้าข่ายกระทำความผิดไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรวจสอบให้ดีครับ
ครับ